สวัสดีค่ะทุกคนกว่าจะได้การ์ดใบนี้มานะคะ หยุด rate ลึกมาก เจ็ดสิบ โล การันตีพอดีเลยค่ะ แต่โชคดีที่ไซรัสมาปาดนะคะ ก็เลยแบบโอเค พอยังโอเค แล้วก็ Xavier เนี่ยโผล่ออกมา roll ที่ประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบเนี่ยแหละ ก็ไม่ถือว่าโชคดีมากอะเนอะแต่เราก็ยังแบบก็ยังถือว่าโอเคอยู่ที่แบบยังอยู่ในสองคน top two ที่แบบเราอยากได้ที่สุดนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าการ์ดใบนี้มันจะแซ่บขนาดไหนนะคะ
That Protocore's protocurves can dull a person's senses.
โปรโตคอลอันนี้มันสามารถทำให้ประสาทสัมผัสของคนเราแย่ลงได้นะ ขอไม่พากแล้วนะคะ ขออนุญาตมาหวีดผู้ชายดีกว่า คือชอบมุมนี้มากที่เซฟแบบว่ามองแบบขา เอ็ม ซี แบบแล้วแบบโอ๊ยน่ากินจังเลยอะไร
Yeah.
เอ็ม ซี ก็ยั่วจัดเลยอ่ะ
It's possible
ดูแบบ oh my god ที่รัก
I won't be able to feel you anymore from now on.
ลูบขาแล้วก็แบบว่า เอ่อ อาจจะไม่รู้สึกถึงเธออีกเลย เอาไว้แล้วเขาดูเขาอ้อนสิ ที่รักจ๋า เอาแบบทดสอบกลิ่นก่อนดีไหมคะ มามามามัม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  good boy ดมซะว่ามันเป็นกลิ่นอะไรนะคะ
Strawberry.
อุ้ยเซฟจ๋าชอบสตรอเบอรี่เหรอคะเฮ้ยคือเขาจุบสิทุกคนเขาจุบขาอ่อนนะโอ้ยจะกระจีจังเลยอ่ะ
Or maybe that scent is cherry.
บางทีอาจจะเป็นเชอรี่โอ้ยมีแต่กลิ่นแบบว่าหอมรันจวนหอมหวานอย่างนี้ใช่ไหมคะเซฟ
Was I right?
มา test อีกหน่อยมาประสาทสัมผัสที่ดีนะคะ เอาที่หูดีไหมคะ มาทดสอบที่อื่นกันหน่อยนะ เธอคิดว่ามือของฉันเนี่ยกำลังทำอะไรกับหูของเธออยู่หรอ โอ้ยครางเลยเหรอจ๊ะ โอ้ตายตายตายโอ้หน้า เสียว มาก
You need to do it harder.
เอ อ คุณต้องทำแรงกว่านี้นะ เข้าใจไหมโอ้ย ตายแล้ว แล้วก็ให้เอ่อทาชิลงนะคะแบบ โอ้ยพูดไปเหรอคะ โอ้เซฟมุมนี้ มุมนี้ใช่เลย
Too gentle.
Gentle oh my god เซฟจ๋าหายใจไม่ทั่วท้องแล้วค่ะ ดูหน้าเขาสิทุกคนหน้าเขาแบบ เสียวมาก ค่อยๆลูบนะคะ ค่อยๆลูบโอ้ <laughs> ไห วไหม
If I still haven't felt it,
ดูดิโอ้จุ๊บใหญ่เลยอ่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขางับงับด้วยอ่ะงับนิ้ว
does this mean
โอ๊ยตายแล้ว
I'm a lost cause?
โอ๊ย โอ๊ยหัวใจจะวายนะคะ โอ้ยหน้าลูกนี้แบบตายอ่ะมันแบบว่า เซฟอย่าทำหน้าอย่างนี้จริงๆไม่ไหว เซฟจ๋าพอแล้วที่รัก เราควรจะทำยังไงกันดีอ่ะ โอ้โหมา test ที่หูอีกแล้วกินเลยไหมคะ โอ้กระซิบเหรอ โอ้ย Xavier อะไรอย่างงี้ปะโอ้ย เซฟไหวไหมลูก โอ้โห โอ้โห
Since that's the case,
โอ้กลายร่างแล้วโยนเลยค่ะ
tonight will be the last time.
อ่า โอ้คือสุดท้าย oh my god เซฟ
But
มุมนี้
your sensory test isn't over yet.
สายตา แบบนี้หน้าไม่ไหวแล้วนะ หน้าไม่ไหวแล้วโอ้ยเซฟ
Let's do a taste test.
ดีแล้วค่ะทางนี้ก็จะตายแล้วค่ะจะตายแล้ว Xavier คนอย่างนายก็สูญเสียความเยือกเย็นได้เหมือนกันนะเนี่ยฮึ นอนทับกันแล้วค่ะทุกคน โอ้ย
One doesn't need
ตายแล้ว
that much composure.
คนเราน่ะไม่จำเป็นต้องเยือกเย็นขนาดนั้นมากก็ได้ โอ้ยใช่แล้วค่ะ ใครทนได้นี่ต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะเนี่ย นายกำลังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ
Something indecent.
เรื่องบางอย่างที่ลามก โอ้โห สุดเลยอ่ะ ตายแล้ว เรื่องบางอย่างที่ลามกทุกคน Xavier กระต่ายแก่ของอีฉันนะคะ ตายแล้วตายแล้วเซฟ คิดไม่ดี คิดไม่เคยดีเลยอ่ะ ทำยังไงดีเนี่ย คืนนี้จะนอนหลับไหมคะ ถามหน่อยสิฮะทำไมทำไมมาแบบมาเบาๆ มานุ่มๆ แต่แฝงไปด้วยความเอ่มเร่าร้อนอะไรอย่างนี้ล่ะคะโอ้ยไม่ไหวนะคะ แบบนี้สุดๆไปเลยค่ะ สุดกว่าการ์ดวาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์ยังแบบว่า เออ ก็แบบมีให้คิดแต่อันเนี้ยคือคือคิดไปแล้ว คิดแบบ <laughs> ไกลด้วยนะคะ ค่ะ ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวการ์ดที่เหลือนะคะ ตอนนี้ก็มีมาแล้วสามใบนะคะ เดี๋ยวจะกดต่ออีกเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตามกันนะ บ๊ายบาย